ค่ะมื้อนี้ยังอยู่ นำลุงเสืออยู่เนาะจ้ารถเพิ่นเอาผ่านหกมาแล้วจ้ะ รถไถ มาต้อนรับสมาชิกใหม่กับลุงเสือค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นส่งมอบรถ จ้ะ มาเบิ่งไปเบิ่ง ส่งมอบรถกัน
ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์มีเบอร์กุญแจอยู่แน่นอนครับ หมายเลขรถนะเอาเอาหมายเลขรถก็ได้โอ้โหสองเก้าจังครับ อุ้ยเก้าทั้งหมดนะครับหมายเลขรถนะครับศูนย์เก้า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 นะครับเก้าหน้าอย่างเดียวเลยนะครับนี่ โอ้ลุงเสือเอ้ยรถแกมีแต่เก้าเก้านี่ สุดยอดนี่ครับโอ้นะครับเก้าเก้านะครับ ยอดมากครับยอดมาก อันนั้นอะไรเอ่ย
โอ้ตาย รถ
แบกอะไรมา สองเก้าเลยครับศูนย์ ศูนย์เก้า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 เลยครับ นะครับเก้าเก้านะครับวันนี้
บรรยากาศค่ะ YouTube เต็มเลย
มาหอดเฮือนมันจะสิละ กินมันเด้ บ้า ไม่ได้มากินข่อยเด้อพี่ได้เพิ่นว่ากินเฮาเด้อเพิ่นว่ามาหอดนะพี่ มันเป็นเจ้าของเฮือนแล้ว
มาฟังมือเลย ลงขึ้นใหม่นะ เดี๋ยวเราจะลงแล้วขึ้นใหม่เลยทันทีนะครับ
อันลูกเสือค่ะหนูบัตรแค่รูปรับรถนะคะแล้ว แล้ว
แล้วนะครับอุทธรณ์แล้วนะครับ
มันจะถ่ายรูปรับรถกันเนาะจ้ะ
อันนี้เวลาเปลี่ยนขาตั้งเราใส่ฝั่งนี้ใช่ไหม ใช่ครับคือเอาลงด้านล่างครับลงด้านล่างเนาะ ไม่ก็เอาไม้ไม้จับมาครับอย่างนั้นเนาะพอดินมันจมเนาะ
เห็นอยู่ในตู้เย็นยังไม่กินเลย อยากกินดินเอาอยากเมาดินเอง
ไปทางไหนครับไปทางไหนครับเอามุมไหนครับ
แล้วก็จะยืนยืนแถวแถวหน้ารถหรือเปล่า ถ้าจะเห็นป้ายด้วย
ไปนี้ด้วย
ก็บรรยากาศในรอบๆ มีทีมงาน
ต้องเอาของแถมมาเลยเดี๋ยวมันเอาของแถม
กล้องทุกมุมนี่ เขียว นะครับ
ป้ายที่พอป้ายที่พอนะครับด้วย เพราะว่าตอนตอนบ่ายแดดมันต้องอันนี้นะ
ใครสนใจรถเกี่ยวรถไถรถขุดนะครับผม
ถ่ายรูปรับรถค่ะ รับรถรถของแถม
โอ้ยของแถมนี่แม่ เน้นอยู่แล้วนี่
จ้ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้คูโบต้านะครับ ก็ได้นำคูโบต้าปิติใช่ไหมครับปิติแท็กเกอร์นะครับ ก็ได้นำรถมาให้ลุงเสือแล้วนะครับที่บ้านนะครับบ้านลุงเยี่ยมนะครับ หมู่ที่
ครอบครัวคูโบต้าไปดี
หมู่ที่หกนะครับนะเรียบร้อยนะครับของทุกอย่างเป็นของ
ลุงเสือกับลุงพล
ทางร้านมอบ
กำลังรับมอบ
ตอนนี้ก็ดีใจกับพี่เสือด้วยนะครับหลังจากบริษัทประเมินให้เรียบร้อยนะครับ ยกสไลด์หน่อย
มามอบเป็นที่เรียบร้อยครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
เงียบเลย
ครับมือไม่ว่าง ขอเสียงปรบมือนะครับวันนี้เราวันดีวันดีวันไทย
รับรถค่ะ
คนดูสองแสนคนอะไรเงี้ยครับ
รถใหม่เกียร์กล่องด้วยผมพร้อมของสมนาคุณเต็มที่ครับผม
ที่เหลือใครบ้างเอาช่วยยกนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ยุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โจ
โอ้โจ